สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ คุณครูศรีสกุลนะ สอนวิชาวิทยาศาสตร์นะลูก คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องโครงสร้างภายนอกของพืชนะคะ ทีนี้เรามารู้จักโครงสร้างภายนอกของสัตว์กันบ้าง คุณครูก็มีคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักนะคะ มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆ ครูเนนะคะ ครูเนสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะ ครูเนนะคะจะมาสอนเด็กๆ เกี่ยวกับโครงสร้างภายนอกของสัตว์นะคะอ่ะเรามาดูโครงสร้างภายนอกของสัตว์เลยค่ะ เด็กๆเห็นสัตว์อะไรเอ่ยอ่ามีแมวแล้วก็มีสุนัขนะคะ เรามารู้จักโครงสร้างภายนอกของแมวแล้วก็สุนัขกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มที่หู ตา จมูก อะไรคะ เรียกว่าอะไรส่วนนี้ ปาก เท้า แล้วก็ขานะคะ นี่คือโครงสร้างภายนอกที่เราสามารถมองเห็นได้นะคะ ของสุนัขและก็แมว ต่อไปนะคะ เรามาดูหน้าที่ค่ะ หน้าที่ของโครงสร้างภายนอกของสัตว์แต่ละชนิดค่ะ อย่างเช่นหู หูทำหน้าที่อะไร หูทำหน้าที่ฟังเสียงต่างๆ ตา ตาทำหน้าที่มองดูสิ่งต่างๆ จมูก จมูกของสุนัขและแมวนะคะ มีหน้าที่ไว้ดมกลิ่นและหายใจ ปาก ปากของสุนัขและแมวนะคะ ไว้สำหรับกินอาหาร และต่อไปขา ขาของสุนัขและแมวค่ะ ก็มีไว้สำหรับรับน้ำหนักตัวและสามารถทำให้สุนัขและแมวนั้นเคลื่อนที่ไปได้นะคะ ต่อไปช้าง อ่ะ เรามาดูโครงสร้างภายนอกค่ะ มีตา ปาก ขา หู ส่วนนี้เรียกว่าอะไรคะ งวง หรือเรียกว่าจมูกของช้างนั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาดูหน้าที่ค่ะ หน้าที่ของตาก็มองดูสิ่งต่างๆ หน้าที่ของหูไว้ฟังเสียง หน้าที่ของปากไว้กินอาหาร หน้าที่ของขาและเท้าไว้สำหรับรับน้ำหนักตัวและเคลื่อนที่ หน้าที่ของจมูก หรือว่างวงช้างนะคะ ไว้สำหรับดมกลิ่นและหายใจ ต่อไปเลยค่ะ นกค่ะ นกก็มีส่วนประกอบ เอ่อ โครงสร้างภายนอกของสัตว์นะคะ ก็จะมีเหมือนกันเลยค่ะ มีตา มีจะงอยปาก มีกรงเล็บ แต่ที่แตกต่างมานกจะมีปีก มี จมูก แล้วก็มีหางนะคะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะว่า จมูกของนกมีไว้ดมกลิ่นและหายใจ ตามีไว้มองดูสิ่งต่างๆ ปาก จะงอยปากของนกจะมีลักษณะเป็นแหลมแหลมๆนะคะ ไว้จิกกินอาหาร ปีกมีไว้สำหรับบินนะคะ หางของนกช่วยกำหนดทิศทางทำให้นกนั้นบินได้ดีขึ้นนะคะ กรงเล็บนะคะไว้มีไว้สำหรับเกาะต้นไม้แล้วก็ล่าเหยื่อนั่นเอง ต่อไปเลยค่ะ มาดูโครงสร้างภายนอกของปลานะคะ ปลาอาศัยอยู่ที่ไหนเอ่ยเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ปลาอาศัยอยู่ในน้ำ อ่ะ โครงสร้างภายนอกของปลามีอะไรบ้างคะ มีตา จมูก ปาก ครีบ เกล็ดปลา แล้วก็หางของปลานะคะ เรามาดูหน้าที่เลยค่ะ ตามีไว้สำหรับมองสิ่งต่างๆ ไว้ดม จมูกมีไว้ดมกลิ่น ปากมีไว้กินอาหาร ครีบช่วยในการว่ายน้ำ เกล็ดปลามีไว้ป้องกันลำตัวแล้วก็ป้องกันอันตรายจากศัตรูนะคะ หางมีไว้สำหรับควบคุมทิศทางในการว่ายน้ำนะคะ อ่ะ ต่อไปโครงสร้างภายนอกของงูนะคะ ก็จะมีตา มีจมูก มีปาก เช่นเดียวกัน มีลำตัว มี หาง งูมีขาไหมคะเด็กๆ อ่า งูไม่มีขาแล้วงูเคลื่อนที่อย่างไรคะ อ่า เรามาดูกันค่ะ ว่างูใช้ส่วนไหนในการเคลื่อนที่นะคะ ตา มองดูสิ่งต่างๆ จมูก ดมกลิ่น ปากกินอาหาร หางใช้เคลื่อนที่และทรงตัว นี่ค่ะ งูใช้ลำตัวนะคะ ในการเคลื่อนที่นะคะ ได้เร็วขึ้นได้ดีขึ้นนะคะ อ่ะ ต่อไป เราเรียนเรื่องโครงสร้างภายนอกของสัตว์จบไปแล้วนะคะ อ่ะ สัตว์แต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันไป อย่างเช่นสุนัขเนี่ยค่ะ ใช้ขาในการเคลื่อนที่ ปลาใช้ครีบ นกใช้ปีกบิน นักเรียนค่ะ มีสัตว์อะไรบ้างคะที่นอกเหนือจากนกแล้วจะใช้ปีกบิน อ่ะ เด็กๆลองคิดซิ ใช่ค่ะ มีผึ้ง มีผีเสื้อใช่ไหมคะ ที่ใช้ปีกบิน อ่า วันนี้นะคะครู
จบไปแล้วนะคะ คลิปน่ารักน่ารักแสนสนุก และทีนี้เด็กๆเอาแบบบันทึกขึ้นมา แบบบันทึก วิทยาศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะ นักเรียนเปิดไป เปิดไปหน้า ห้าสิบสามนะคะ วิธีการมอง ดู นะ ห้าสิบสามเลขบอกหน้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมหน้านี้ค่ะ หน้าห้าสิบสาม อันนี้คือของพี่ของพี่เขาทำไว้ให้ ไม่ใช่ของคุณครูนะคะนะ ของพี่นะ ให้นักเรียนนะวาดรูปสัตว์ นะ วาดรูปอะไรก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพี่หมูแบบคุณครูนะคะ นักเรียนก็วาดขึ้นมาหนึ่งตัวนะ รักสัตว์ตัวไหนวาดตัวนั้นนะคะ วาดไปแล้วก็ชี้บอกนะ โครงสร้าง ภายนอกของสัตว์นะ ก็คืออวัยวะภายนอกของเขาแต่ละส่วนนะคะ ระบายสีให้สวยงามนักเรียนสามารถที่จะวาด ต้นไม้ นะคะต้นดอกไม้หรือว่าก้อนหินหรือว่า ดวงอาทิตย์หรือว่านกบินหรือว่าผีเสื้อประกอบไปด้วยก็ได้ให้สวยงามนะคะ แล้วค่อยมาส่งกันในวันที่เราเจอกันวันเปิดจริงนะคะ คุณครูมีเท่านี้นะคะลูก สวัสดีค่ะ